ขอขอบคุณ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทชอการช่างจำกัดมหาชน บริษัทมโนภาพจำกัด และเกษตรศาสตร์ Business School
ต้นกล้าธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการต้นกล้าธุรกิจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้า พลิกแนวคิดธุรกิจจับทิศสู่ความสำเร็จกับดิฉัน ดรธีรรัตน์วรพิเชษฐ์ค่ะ หลายคนกำลังนึกถึงเรื่องของการรณรงค์ลดโลกร้อนนะคะ แล้วก็การประหยัดพลังงาน แต่ทราบไหมคะว่าเราสามารถที่จะเริ่มทำได้ตั้งแต่โครงสร้างของอาคาร เรื่องของหลังคา เรื่องของกันศาสตร์เลยล่ะค่ะ และที่นี่ที่เราจะมาคุยนะคะ ก็จะมีทางแก้ของเรื่องนี้ค่ะ เรากำลังยืนกันอยู่ที่บริษัท Ampelite Fiberglass ประเทศไทยจำกัด เดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนวลชน ผ่องสุวรรณนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Ampelite Fiberglass ประเทศไทยนะคะ บริษัท Ampelite Fiberglass ประเทศไทยเนี่ยเป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่างไทยกับออสเตรเลียนะคะ ซึ่งในออสเตรเลียเนี่ยเรา ผลิตและก็ดำเนินธุรกิจมากว่า สี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มต้นโรงงานของเราที่ปี สองห้าสี่หนึ่ง นะคะ ซึ่งก็ถึงปัจจุบันก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีแล้วนะคะ จากการที่เราทำธุรกิจมาต่อเนื่องตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็นหลังคาแล้วก็ผนังโปร่งแสงไฟเบอร์กลาสสามารถครอบคลุมได้ทุกกลุ่ม segment ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็น commercial นะคะ อย่างอาคารที่ใช้ในการพาณิชย์อย่างไทยวัสดุนะคะ โฮมโปร ดูโฮม หรือกลุ่มที่เป็น Industrial อย่างกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมในบ้านเราซึ่งมีการเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ในกลุ่มที่เป็น Residential ที่พักอาศัย ตลอด สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา เข้าทำตลาดโดยการให้ข้อมูลกลุ่มสถาปนิกเจ้าของโครงการ อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจาก ธุรกิจที่เติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่สามารถนำเข้าสู่ตลาดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่ๆอย่างที่ได้เรียนไปแล้ว แล้วก็ทางเราก็มีความ ภูมิใจมากที่เราตอนนี้ Ampelite Fiberglass ในเอเชียเนี่ยของประเทศไทยคือเราผลิตรายใหญ่ที่สุดในกลุ่มของ Ampelite ทั้งหมดนะคะ
จากความสำเร็จอย่างสูงของ Ampelite ในประเทศออสเตรเลีย ประกอบกับการเล็งเห็นศักยภาพการเติบโตของตลาดในภูมิภาคเอเชีย จึงได้มีการจัดตั้งบริษัท Ampelite Manufacturing จำกัดขึ้นในประเทศไทย โดยได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ ทำให้หลังคาและผนังโปร่งแสง Ampelite ได้รับความไว้วางใจจากโครงการชั้นนำต่างๆ เช่น สนามบินสุวรรณภูมิ และอาคารที่ทันสมัยอีกหลายแห่ง ด้วยข้อดีของการให้แสงแก่อาคาร และมีความทนทานสูงไม่แตกหักง่าย อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้กับโครงหลังคาในรูปแบบเดิม จึงถือได้ว่า Ampelite ได้อยู่ในกลุ่มผู้นำในตลาดหลังคาและผนังโปร่งแสงในประเทศไทยเลยทีเดียว
และนั่นคือเรื่องราวของ Ampelite กับคุณนวลชนนะคะ แต่นั่นเป็นเพียงแค่ประวัติคร่าวๆ เรื่องเริ่มต้นเท่านั้นเองค่ะ อีกสักครู่เราจะมานั่งคุยกันอย่างจริงจังค่ะ กับคุณนวลชนผ่องสุวรรณช่วงหน้าค่ะ
การสร้างต้นกล้าธุรกิจให้เติบโตต้องทำควบคู่กับการทำให้ยั่งยืน ดอกเตอร์จารุณีตันติเวชวุฒิกุล ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์กิจการเพื่อสังคม บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ได้แนะนำว่าการทำธุรกิจให้ดีและมั่นคงนั้น ต้องมุ่งมั่นและตั้งใจ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการที่ทำงานทุกอย่างนั้น ทุกคนต้องทำมาจากใจเมื่อทำแล้วก็จะมีความสุข ย่อมก่อให้เกิดผลดีกับธุรกิจอย่างแน่นอน และบริษัท พี ที ที Global Chemical ยังได้จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ต่างๆ เช่น ร่วมมือจัดทำโครงการ ฟื้นป่า รักน้ำ เขาห้วยมหาด กับหลายพันธมิตรร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อฟื้นฟูผืนป่า พัฒนาคุณภาพชีวิตเขาห้วยมหาดอย่างยั่งยืน ส่งความใส่ใจสู่ชุมชนเพื่อความยั่งยืนทางธุรกิจ ไม่ใช่แค่บริษัทอยู่ได้ แต่สังคมก็ต้องอยู่ได้ด้วยค่ะ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
บริษัทมโนภาพแกลเลอรี่ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของความชอบในศิลปะ สู่การดำเนินธุรกิจที่มั่นคง ด้วยเอกลักษณ์ของภาพวาด แน่นอนค่ะ ภาพวาดของที่นี่ล้วนมีเพียงชิ้นเดียวในโลก ในอดีตการที่แต่ละบ้านหรือแต่ละบริษัทจะประดับตกแต่งภาพวาดภายในอาคารนั้น เป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมาก แต่ที่นี่มโนภาพแกลเลอรี่จะทำให้บ้านของคุณสวยงามมากขึ้น ด้วยการเช่าภาพเป็นรายเดือนในราคาสุดคุ้มมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อได้ที่บริษัทมโนภาพแกลเลอรี่ของเราเลยค่ะ
จากช่วงที่แล้วนะคะเราพบกับเรื่องราวคร่าวๆของบริษัท Ampelite นะคะตอนนี้ดิฉันก็มานั่งอยู่กับผู้ที่เราจะพูดคุยด้วยในวันนี้นะคะเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Ampelite Fiberglass ประเทศไทยจำกัดค่ะคุณนวลชนผ่องสุวรรณสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนวลชนคะพอจะเล่าเบื้องต้นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Ampelite นี่เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ค่ะ Ampelite เป็นผลิตภัณฑ์ หลังคาและผนังโปร่งแสงนะคะที่ผลิตจากไฟเบอร์กลาส
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง Ampelite เนี่ยจุดเริ่มต้นเรามาจากประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
ซึ่งเราดำเนินธุรกิจมากว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็มาตั้งโรงงานที่ประเทศไทยนะคะตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง นะคะถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สิบ กว่าปีละ
ค่ะตลาดของหลังคาโปร่งแสงนี่กลุ่มตลาดเป็นกลุ่มไหนคะ
ค่ะกลุ่มลูกค้าของทางบริษัทเนี่ยก็คือจะครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
ทางผู้ออกแบบนะคะผู้รับเหมาหรือเจ้าของโครงการเจ้าของบ้านที่พักอาศัยเนี่ยทางผลิตภัณฑ์ของเราสามารถตอบสนองลูกค้าได้ทุกกลุ่มทุก segment เลย
ค่ะ อืม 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 อ๋อตั้งแต่ธุรกิจจนกระทั่งบ้านเรือนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมความต้องการที่เขาต้องการใช้ Ampelite ไป ไปทำให้บ้านเขาหรือธุรกิจเขาดีขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือถ้าคุยในประเด็นในแต่ลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยเราอาจจะต้องแยกคุยในถึงความต้องการของแต่ละกลุ่มลูกค้านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่นในการที่เราเข้าไปไปทำตลาดกับกลุ่มลูกค้าอย่างเจ้าของโครงการ
อืม ค่ะ
เราจะเข้าไปคุยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าโครงการที่ออกแบบเนี่ยมีคอนเซปต์เป็นยังไงบ้างความต้องการหรือบรรยากาศหรือสภาวะภายในอาคารเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ทางเจ้าของโครงการต้องการ อย่างไรจากนั้นเราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่การตลาดเนี่ยเข้าไปคุยทั้งเจ้าของโครงการแล้วก็ผู้ออกแบบสถาปนิกนะคะเพื่อ
อืม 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 อืม
เลือกผลิตภัณฑ์ที่ที่ตอบสนองความต้องการของโครงการนั้นให้มากที่สุด
อืม
เพราะในแง่ของผลิตภัณฑ์แผ่นโปร่งแสงแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีคุณสมบัติเฉพาะด้านหลายอย่างมากๆเลย
อืม ค่ะ
นอกเหนือไปจากคุณภาพที่ต้องเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกและที่เราต้องให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานการผลิตนะคะซึ่งเราภูมิใจมากว่าเราเป็นผู้ผลิตที่นำมาตรฐานออสเตรเลียเนี่ยมาผลิตในประเทศไทยด้วยมาตรฐานของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
Australian Standard
ค่ะ
ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่โรงงานประเทศไทยและที่ออสเตรเลียเนี่ยเราผลิตใช้มาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
และนอกจากนี้พอเราทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยที่ขาดไม่ได้คือเราก็ต้องมีมก.
อืม
มาตรฐานอุตสาหกรรมด้วยซึ่งเราก็มีทั้งของออสเตรเลียและของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
นั้นการเข้าไปหาเจ้าของโครงการตั้งแต่เริ่มต้นช่วง concept design คุยกับทางผู้ออกแบบว่าความต้องการเป็นยังไงบ้างแล้วเราจึงเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นำเสนอแก่ทางผู้ออกแบบและเจ้าของโครงการในเวลาเดียวกัน
อืม
การที่เราทำงานตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นมากๆของโครงการเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เราตอบสนอง
อืม
ความต้องการได้อย่างแท้จริงตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย
แล้วลูกค้าบอกความต้องการมา หรือว่าเราอธิบายแนะนำยังไงคะ
เราจะทำควบคู่กันไปค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยกลุ่มผู้ออกแบบยังจำกัดเฉพาะกลุ่มที่สามารถเลือกแผ่นโปร่งแสงเนี่ยให้เหมาะกับโครงการเพราะฉะนั้นเราจะทำไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบที่ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ออกแบบใหม่น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเป็นสถาปนิกใหม่ๆเนี่ยจะยังไม่ทราบข้อมูลว่าแผ่นโปร่งแสงเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างซึ่งเราก็จะเข้าไปให้ข้อมูลแล้วก็เลือก
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมให้นะคะหลายๆโครงการเราก็อาจจะทำไปถึงในเรื่องลักษณะว่าเลือกใช้แล้วเนี่ย payback period
อืม อืมค่ะ
ความคุ้มค่าในการเลือกใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราเข้าไปให้ข้อมูลลูกค้ามักจะเข้าใจประโยชน์ได้มากขึ้นคืออันดับแรกที่ลูกค้าเลือกก็คือจะเป็นเรื่อง
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
การนำแสงธรรมชาติความสว่าง
ค่ะ อืม
มาใช้ฟรีๆในอาคารของโรงงานเจ้าของอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ได้แสงสว่างค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พิเศษมากๆที่ลูกค้าให้ความสำคัญอันดับแรกไม่ต้องเปิดไฟก็คือการประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงงานประหยัดการบำรุงรักษาเครื่องจักรด้วยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อันดับที่สองคือในเรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่ถ้าเจ้าของโครงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าทนทานตั้งแต่ทีแรกก็จะลดค่าบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายในระยะยาวของโครงการด้วย
อืม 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 ค่ะอืม
ค่ะ
ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้นึกถึง เราก็ต้องไปชี้แนะ
อ่าค่ะ
แล้วก็แนะนำเขา
ค่ะซึ่งซึ่งตลาดเราโดยโดยภาพรวมเนี่ยยังมีผู้ที่รู้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยยังน้อยมากเพราะนั้นเราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะที่เข้าไปให้ข้อมูลทั้งเจ้าของโครงการหรือว่าสถาปนิกหรือบางครั้งก็ผู้รับเหมาด้วยค่ะในช่วงเริ่มต้นเลย
อืม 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 อืมอืมอืม ยากไหมคะในการเข้าโดยที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจำเป็น ต้องใช้สิ่งนี้ด้วย
เนื่องจากว่าเราเป็นเป็นผู้นำในตลาดที่นี่ในประเทศไทยเพราะนั้นอันนี้ถือว่าเราถือว่าเป็นภารกิจ
ค่ะ ค่ะ
เป็นบทบาทที่เราจะต้องพัฒนาตลาดตรงส่วนนี้
อืม อืม
การใช้งานการเลือกรุ่นผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับ
อืม อืม
กับอาคารแต่ละประเภท ซึ่งโจทย์แต่ละอาคารไม่เหมือนกันเลยนะคะ
อืม
ยกตัวอย่าง
อืม
เช่น
ค่ะ
commercial sector นะคะ ลักษณะอาคารอย่างไทยวัสดุนะคะ
อืม
ดูโฮมหรือว่า Home Pro
ค่ะ
ซึ่งโจทย์ของอาคารลักษณะนี้ต้องการแสงสว่างที่ที่ครอบคลุมพื้นที่ของอาคารเพื่อให้
ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาจับจ่ายแล้วก็เกิดความบรรยากาศความสบายในการช้อปปิ้งเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกสัดส่วนของแผ่นโปร่งแสงให้เหมาะสม
ค่ะ อืม อ
ให้กับทางเจ้าของโครงการด้วย
ื
รวมถึงรุ่นด้วย
ม
เพราะว่า
ค่ะ
การลงทุนลักษณะนี้ก็เป็นการลงทุนระยะยาวเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่
อืม
มีอายุการใช้งานระยะยาวให้สอดคล้องกับของโครงการด้วย
ค่ะ
หรืออย่างใน residential sector เนี่ยนะคะคือที่พักอาศัยหรือว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการพักอาศัยของคน
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่มีความสีสันสดใส
อืม
นะคะแล้วก็เข้ากับโทนการตกแต่งบ้าน
อืม ค่ะ
ให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะเพราะนั้นเราจึงต้องเข้าไปทุก
อืม
sector แล้วก็เข้าไปให้ข้อมูลในในแต่ละกลุ่มเนี่ยแตกต่างกัน ซึ่งเราถือว่านี่เป็นบทบาทของของ
อืม
Market Leader อย่างอย่าง Ampelite ที่เรายังทำตรงนี้ต่อไป
ค่ะ อืม อืม สินค้าเนี่ยค่ะ ถ้าเขาไม่ใช้ Ampelite เนี่ย เขาจะใช้อะไรทดแทนได้ไหมคะ
ถ้าในมองในแง่การตลาดเรามองในแง่ผลิตภัณฑ์ทดแทนนะคะ
ค่ะ อืม
เรามองว่าอะไรที่เป็นหลังคาเนี่ยก็คือสามารถทดแทนเราได้หมด
อืม อืม ไม่ว่าจะทึบหรือจะโปร่งอืม
แต่นี้ ค่ะแต่จริงๆแล้วเรามองว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ไปด้วยกันได้กับหลังคาทุกประเภท
อ๋อ
เพราะว่าการเลือกแผ่นโปร่งแสงไปใช้กับหลังคาทุกประเภทซึ่งเรามีรูปแบบรูปลอนที่เข้ากับได้หลังคาทุกประเภทเลยซึ่งอย่างตอนนี้
ค่ะ อืม
Metal Sheet เนี่ยแพร่หลายมาก
ค่ะอืม
ลูกค้าหลักๆเราก็จะเป็นลูกค้าที่ใช้ Metal Sheet ซึ่ง
อืม
เรียกว่าเราไปไปเสริมการใช้งานเพิ่ม
อ
ให้กับอาคารแทนที่จะเป็นอาคารทึบๆก็คือจะเพิ่มแผ่นโปร่งแสงทำให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะเรียกว่าเราเป็นส่วนเสริมทำให้
ื มค่ะ ค่ะ อืม
ไปลดค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาให้กับลูกค้ามากกว่านะคะเราจริงๆเราทดแทนได้ได้ทุกหลังคาทุกประเภท
อืม อื
ค่ะ
ม ทดแทนได้ใช้ร่วมกับรูปแบบเดิมได้ด้วยเลยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ทำไมถึงควรจะเลือก Ampelite อะค่ะ
ค่ะก็ที่เราทำตลาดมาสิบกว่าปีในประเทศไทยนะคะรวมถึงที่ที่ออสเตรเลียด้วย
ค่ะ
เอ่อเรื่องคุณภาพและก็มาตรฐานผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกของบริษัทและก็ของทั้งนโยบายผู้บริหารที่นี่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นได้รับมาตรฐาน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Australian Standard นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการได้รับมาตรฐานพวกนี้ต้องมี auditor มาตรวจสอบทุกปีซึ่งเราถ้าหากเราได้แล้วเนี่ยเราต้อง
อืมอืม อืม
รักษาไว้แล้วก็ให้ให้ได้ได้ได้ตลอดนะคะหรือว่าเรื่องมาตรฐานของมก.ซึ่งเราก็นอกจากได้รับแล้วเราต้องรักษาคุณภาพการผลิตเพื่อให้ได้การตรวจสอบผ่านทุกๆครั้งที่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
มีมาตรฐานที่ดี เมื่อมีแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาใช้เรา
อืม
ใช้แล้วแล้วส่วนมากนักลงทุนเนี่ยลงทุนไปแล้วก็จะลงทุนต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเมื่อใช้ในโครงการแรกๆดีเนี่ยจากมาตรฐานคุณภาพที่ดี
ค่ะ
นักลงทุนก็จะไว้วางใจเจ้าของโครงการก็ไว้วางใจแล้วก็จะมีการใช้งานต่อเนื่องในเฟสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอย่างกลุ่มที่สร้างโรงงานนะคะที่สร้างโรงงานให้เช่าหรือว่าสร้างโรงงานขายอย่างกลุ่มไทคอน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือ ดับเบิลยู เอชเอ
อืม
นะคะเหมราชก็มีการใช้งานของเราต่อเนื่องเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องมาตรฐานและก็คุณภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกอันดับที่สองก็คือ
ค่ะ อืม นิคมอุตสาหกรรม ค่ะ อืม
คุณสมบัติเฉพาะของแผ่นโปร่งแสงแต่ละรุ่น
ค่ะ
ซึ่งเรามีหลากหลายรุ่นที่ตอบโจทย์แตกต่างกัน ในเรื่องเฉพาะ
ค่ะ
มากๆอย่างเช่นอาคารติดแอร์นะคะอย่าง
ยกตัวอย่าง ค่ะ
Lotus Super Center นะคะซึ่งเป็นอาคารติดแอร์เราก็จะมีผลิตภัณฑ์แผ่นโปร่งแสงโดยเฉพาะที่
อืม
ให้ความสว่างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยลดความร้อนที่เข้ามาในอาคารได้ด้วย
อืม อื ม ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ไม่ได้มาง่ายๆนะคะต้องเรียนตรงๆว่าไม่ได้มาง่ายๆแต่ก็มาจากการ
ค่ะ อืม
ทำ อาร์ แอนด์ ดี ของเราที่ต่างประเทศแล้วก็ร่วมกับโรงงานที่นี่ด้วยฝ่ายผลิตของเรา
อืม อืม อื มค่ะ
จึงได้เป็น solution สินค้าเฉพาะอย่างในรุ่น
อืม
Wondercool ไอ อาร์ นะคะซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานละที่ทาง
ค่ะ
Lotus ใช้
อืมอืม
ทุกโครงการที่สร้างใหม่เลยนะคะหรือว่ารุ่นที่ชื่อว่า
อืม
Web Glass
ค่ะ
นะคะเป็นรุ่นที่ แผ่นโปร่งแสงเนี่ยสามารถเหยียบได้เป็นรุ่นเดียวเลยในเรียกว่าในโลกก็ได้นะคะตอนนี้เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวที่แผ่นโปร่งแสงสามารถเดินเหยียบได้เพราะปกติถ้าเป็นแผ่นโปร่งแสงทั่วไปเนี่ย
อืม อืม อืมค่ะอืม ค่ะ อืม
เราจะไม่ให้เหยียบเพราะเนื่องจากว่ามันอันตรายแล้วก็น่า
แตกง่ายค่ะ
คนงานนี่ไปเหยียบปุ๊บแล้วจะตกลงมาเลยแต่นี่เป็นรุ่นเดียวที่สามารถเหยียบได้เดินได้เหมือนหลังคาเมทัลชีตเหมือนหลังคาอื่นๆที่สามารถเดินได้เลยซึ่งเราก็มีใช้ในประเทศไทยละหลายๆโครงการคนทั่วไปดูได้ก็อย่างโครงการที่เดอะไนน์นะคะตรงถนนพระรามเก้าตรงใกล้ๆกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ แบค ซึ่งจากการที่เรามีคุณสมบัติเฉพาะเหล่านี้จากการที่พนักงานเราเจ้าหน้าที่เราเข้าไปคุยกับเจ้าของโครงการก็จะตอบสนอง solution ตอบสนองความต้องการเฉพาะของโครงการได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ตอบสนองได้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะคะเสียงตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะจากการทำตลาดมาต่อเนื่องนะคะเราก็พบว่าลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
มีความพึงพอใจมากขึ้นเรื่อยๆเพราะจากผู้ผลิตรายใหญ่ๆอย่างเช่นเบทาโกนะคะหรือซี
ค่ะ ค่ะ อืม
พี
ค่ะ
ซึ่งกลุ่ม บริษัทเหล่านี้จะมีการขยายธุรกิจขยายโรงงานต่อเนื่องแล้วก็ทั่วประเทศไทยด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะพบว่าหลังๆมาเนี่ย สามสี่ ปีหลังเนี่ยทั้งเบทาโกและ
ค่ะ
ซี พี ก็ เรียกว่าใช้ผลิตภัณฑ์เราเกือบทุกอาคารที่ที่สร้างทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ อืมแสดงว่าพึงพอใจถึงได้ใช้ต่ออย่างนั้นอืมค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการเข้าไปศึกษาเชิงลึกกับเบทาโกนะคะว่าติดตั้งไปแล้ว
ค่ะ
บรรยากาศการทำงานข้างในสภาวะการทำงานเนี่ยดีขึ้นอย่างที่เราได้ได้ให้ข้อมูลไว้ไหมซึ่งเราก็ศึกษาประมาณสักสามเดือนแล้วก็พบว่าผลตอบรับดีครับ
อื ม ค่ะ แนวโน้มในอนาคตล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็พบว่าแนวโน้มสัดส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์แผ่นโปร่งแสงเนี่ยมีมากขึ้นนะคะแล้วก็ครอบคลุมในทุก
อืม
segment ด้วยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Commercial นะคะ กลุ่มผู้อาคารห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
กลุ่ม Industrial กลุ่มโรงงานที่สร้างใหม่ เพราะบ้านเราก็ยังมีทั้งสร้างโรงงานใหม่แล้วก็โรงงานให้เช่านะคะกลุ่มที่พักอาศัย Residential ก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็ถือว่ายังเป็นแนวโน้มที่ดีในในมุมมองของบริษัท
อืม ค่ะและนี่คือเรื่องที่เราได้คุยกันนะคะซึ่งทำให้เราทราบว่านะคะความต้องการของลูกค้าเนี่ยถ้าเราเข้าไปศึกษาเนี่ยเราสามารถที่จะตอบสนองตามที่เขาต้องการและเนื่องจากว่าทาง Ampelite เนี่ยมีผลิตภัณฑ์หลายตัวจึงสามารถที่จะสนองได้ตรงกับที่ลูกค้าต้องการนะคะและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้รับความรู้จากคุณนวลชนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนวลชนผ่องสุวรรณเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กับทางรายการนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะทางบริษัทก็ขอบคุณทางดรด้วยนะคะ
ค่ะค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะไปศึกษาให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะกับการที่เราไปหาความต้องการของลูกค้าและตอบสนองนะคะกับคำว่า
ค่ะ
latent demand ค่ะ
สำหรับรายการต้นกล้าธุรกิจก็เป็นอีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการที่จะนำเสนอวิธีคิดนะครับจากการที่จะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ และทำให้เติบใหญ่เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ขอฝากรายการนี้ไว้สำหรับผู้ชมทุกคนนะครับ คณะบริหารธุรกิจมีความภาคภูมิใจกับรายการนี้ และก็ขอให้ทุกๆท่านติดตามรายการนี้ และเป็นแฟนประจำของรายการนี้ตลอดไปนะครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
จากจุดเริ่มต้นในรูปแบบบริษัทรับเหมาก่อสร้างทั่วไป ที่ถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ช.การช่างไม่เคยหยุดพัฒนายังคงมุ่งมั่นเพิ่มขีดความสามารถของบริษัท ผ่านการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ด้วยค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อสังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้กว่า สี่สิบ ปีแล้ว ชอการช่างจึงพร้อมเติบโตคู่ไปกับสังคมไทย ด้วยวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำด้านธุรกิจก่อสร้าง ที่มีคุณภาพและครบวงจร เพื่อสร้างผลงานที่มีประโยชน์ต่อสังคมและประเทศ ชอการช่าง one of Thailand leading general contractor and basic infrastructure developer ชอการช่าง Building a Better Life
เธอตั้งใจอยากจะ สวย อยากผอม อยากขาว เหนื่อยไหม พี่มาลองนี่ โดนัทมิราเคิลเพอร์เฟกตาสลิมด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ช่วยลดน้ำหนักควบคุมส่วนเกิน และทำให้ผิวของคุณขาวเปล่งออร่าทั่วเรือนร่าง
โดนัทมิราเคิลเพอร์เฟคต้าสลิมลดส่วนเกิน เพิ่มความขาว
โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ปุ๋ยของต้นกล้า Latent Demand ความต้องการแฝง คำว่า latent demand ถ้าแปลตามคำศัพท์ทีละตัว demand คือความต้องการ ส่วน latent นั่นคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นเจ้า latent demand นี้ก็คือความต้องการที่ซ่อนเร้นอยู่ ความต้องการที่ซ่อนเร้นอยู่ของผู้บริโภค หรือความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองนั่นเอง คือผู้บริโภคยังไม่ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการมาไว้ใช้ หรือว่ายังไม่มี โดยมีสาเหตุอยู่หลายสาเหตุ สาเหตุที่สำคัญมีอยู่สองประการ คือ หนึ่ง ผู้บริโภคไม่มีเงินพอที่จะซื้อในสินค้าที่ต้องการ และ สอง คือไม่มีผลิตภัณฑ์นั้นขายอยู่จริง ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามีจริงๆ แต่ผู้บริโภคไม่ทราบข้อมูล ด้วยความรู้ของเรื่องคำคำนี้ทำให้นักการตลาดสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละสาเหตุก็มีวิธีการแก้ไขแตกต่างกันออกไป เช่นในกรณีที่หนึ่ง ถ้าไม่มีเงินเพียงพอ ก็สามารถให้ผู้บริโภคจ่ายสินค้าเป็นเงินผ่อน หรือเช่ายืมแทนได้ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นอยู่ ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่ธุรกิจจะจัดหาผลิตภัณฑ์มาตอบสนองความต้องการ ส่วนกรณีสุดท้ายคือมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว แต่ผู้บริโภคไม่ทราบ ธุรกิจนั้นต้องใช้วิธีการสื่อสารที่ดี ดังตัวอย่างของ Ampelite นี่เองค่ะ ด้วยเรื่องของการประหยัดพลังงานเป็นเรื่องที่ทุกคนตระหนัก องค์กรธุรกิจต่างๆก็เช่นเดียวกัน และที่ต้องการประหยัดพลังงาน เพราะไม่เพียงแต่สร้างผลดีต่อโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นผลดีต่อธุรกิจที่มีค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานที่ถูกลงอีกด้วย วิธีการประหยัดพลังงานสามารถทำได้หลากหลายวิธี หลังคาและผนังโปร่งแสง Ampelite เป็นหนึ่งในวิธีที่ประหยัดพลังงาน เพราะช่วยให้อาคารที่ติดตั้งใช้แสงน้อยลง แม้กระทั่งลูกค้าจะมีความต้องการเรื่องการประหยัดพลังงานอยู่หลายครั้ง ลูกค้าก็อาจลืมไปได้ว่าการใช้หลังคาและผนังโปร่งแสงเป็นวิธีที่ช่วยได้ ดังนั้น Ampelite จึงเข้าไปพบลูกค้าทำการสื่อสารเพื่อเสนอคุณสมบัติต่างๆของสินค้า ช่วยเตือนให้ลูกค้าได้ตระหนักถึงความต้องการของตนเอง และเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์นี้ช่วยตอบสนองความต้องการนั้นได้ ความต้องการที่แฝงอยู่จึงได้รับการตอบสนองเป็นที่ถูกใจของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อค่ะ ดังนั้นในการขายพนักงานขายควรเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของตนสร้างประโยชน์ใดให้กับลูกค้า และอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงประโยชน์นั้น บางครั้งความต้องการแฝงที่มีอยู่จริง แต่อาจจะลืมไปบ้าง จะได้รับการย้ำเตือนให้นึกถึงอีกครั้ง และสร้างการขายที่ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดอย่างเช่น Ampelite ค่ะ
ไม่ง่ายเลยนะคะที่เราจะค้นหาความต้องการของลูกค้าที่ลูกค้าเองยังไม่รู้ตัวอยู่เลยค่ะว่ามีความต้องการนั้นและทำการตอบสนองให้เหมาะสม แต่ที่นี่ที่ Ampelite นะคะสามารถใช้เรื่องราวของ Latent Demand ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ คุณนวลชนยังมีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับความภาคภูมิใจของทางบริษัท Ampelite Fiberglass นะคะก็คือการที่เราเป็นผู้ผลิตแผ่นโปร่งแสงไฟเบอร์กลาสที่ได้รับทั้งมาตรฐาน Australian Standard นะคะแล้วก็มก.มาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทย แล้วก็ ไอ เอส โอ ด้วย ซึ่งเราภูมิใจมากว่าเราเป็นเพียงรายเดียวในประเทศที่ได้รับมาตรฐานทั้งหลายที่ได้กล่าวมานี้ ซึ่งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์บริษัท ที่ทำให้ลูกค้าไว้วางใจแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาต่อเนื่องนะคะ นับตั้งแต่ที่เราเริ่มก่อตั้งบริษัทมา ซึ่งนอกเหนือจากมาตรฐานแล้ว อีกหนึ่งความภาคภูมิใจก็คือการที่เราสามารถ คิดค้นแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์การใช้งานเฉพาะของอาคารเจ้าของโครงการได้ อย่างยกตัวอย่างเช่นในรุ่นที่ลดความร้อนเป็นพิเศษ หรือแผ่นโปร่งแสงในรุ่นที่สามารถเดินได้ด้วยความปลอดภัยและไม่เกิดอุบัติเหตุอันตรายที่หน่วยงานก่อสร้างนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราพัฒนาแล้วก็เกิดจากการทำงานเชิงลึกกับเจ้าของโครงการแล้วก็สถาปนิกผู้ออกแบบตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น และนี่ก็คือเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่อยากจะฝากให้ ธุรกิจผู้ ทุกท่านว่าการที่เราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าการพูดพูดคุยกับลูกค้าตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นและค้นหาความต้องการว่าความต้องการหรือสิ่งที่จะเป็นตอบสนองของโครงการเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง จากนั้นบริษัทก็จะมาพัฒนา solution หรือผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับความต้องการลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโครงการและสถาปนิก ซึ่งนี่ก็คือเป็นสิ่งที่บริษัท เป็นกุญแจสำคัญที่ขับเคลื่อนทำให้กิจการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เติบโตได้ต่อไป
และนั่นคือเรื่องราวของรายการต้นกล้าธุรกิจในวันนี้ และเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัทชอการช่างจำกัดมหาชน บริษัทมโนภาพจำกัด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดนัท Miracle Perfecta Slim และเกษตรศาสตร์ Business School ค่ะ สำหรับวันนี้รายการต้นกล้าธุรกิจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้า พลิกแนวคิดธุรกิจจับทิศสู่ความสำเร็จต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
การที่เราทำงานตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นมากๆของโครงการเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เรา ตอบสนอง
อืม
ความต้องการได้อย่างแท้จริงตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถตอบสนองลูกค้าได้ทุกกลุ่มทุก segment เลย
อืม
แทนที่จะเป็นอาคารทึบๆ
ค่ะ
ก็คือจะเพิ่มแผ่นโปร่งแสงทำให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเราเป็นส่วนเสริมทำให้ไปลดค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาให้กับลูกค้ามากกว่า
อืม